กินข้าวนำกันอีกมาที่นี่ บ่มีหมู่มีพวกสิล่ะก็หาหมู่หาพวกทางยูทูบไปสิล่ะจ้ะ <laughs> ตอนนี้เห็ดกำลังหลาย จักสิเฮ็ดอิหยังกินแน่ก็ต้องดัดแปลงเฮ็ดเมนูนั้นเมนูนี้ นี่ก็ผัดพริกแห้ง หมูสามชั้น ใส่เห็ดจ้ะ จะทำออกมาแล้วกลิ่นเหมือนไอ้นั่นนะจ๊ะเนาะ เหมือนผัดหน่อไม้ดองไหม
ใช่ อร่อย
ใช่ไหม
อืม อร่อย
แล้วเห็ดนี่ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานด้วยนะคะ ริมซอฟ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่มีมันด้วย ไม่มีอะไรนะเขาเรียกเมือก ไม่มีเมือกด้วยค่ะ
อืม
อร่อย ถ้าใครไม่เคยกินเห็ดริมซอฟไปทำ เอามาทำกินนะคะ อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ ไม่มีเมือก
มันเป็นหน้าตายังไงพี่สุ ริมซอฟ
เมื่อวานอะ เมื่อวานได้ขายให้พี่เล็กอะ 200
เหรอ
ให้กันไปตั้งเยอะนะ
เหรอ
เพราะว่าพี่ไม่มีเวลาทำไง
อืม
เออ เสร็จเนี่ย ต่อลองเนี่ย เหลืออยู่หน่อยนึงพี่ต้มเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาไปกินเลย
ไม่เคยเห็นไง
เนี่ยตอนที่พี่ลง ตอนที่พี่ทำ พี่ก็โชว์เขาอยู่ พี่ก็บอกหมดอยู่นะ ว่าเนี่ย เห็ดคือที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยคือเราทำความสะอาดเสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้มน้ำทิ้งไปแล้วหนึ่งน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่เวลาเราผัดอ่ะ คืออันนี้คุยกับเพื่อนนะคะ <laughs> คือมีเพื่อนมาทานข้าวด้วยค่ะ กินไปด้วยคุยไปด้วยไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ มีหมู่กินจะแซ่บอยู่ค่ะ <laughs> ก็บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายจ้ะ เพราะว่าคิดว่าสิบ่มีแขก <laughs> อยู่ดีๆหมู่โทรมา ก็เลยว่า อ้าว มา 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 พอดีละ เฮ็ดกับข้าวก็เลยแล้วพอดี ก็เลยเดี๋ยวตำบักฮุ่ง ก็บ่แม่นบักฮุ่งดอก ตำหัวบัก หัวอะไรนะ
ชื่ออะไร
ใส่
ชื่ออะไร
ใส่แครอทไปหน่อย
แครอทแล้วก็
หน่อยนึง หัวนึง แต่มันเป็นหัวอะไรจำชื่อไม่ได้จ้ะ
เฟนิเกต ชื่อ อร่อย
เออ เฟนิกเกตเนี่ย อร่อยนะคะ ไม่รู้จะจำชื่อได้หรือเปล่า ก็ลองเฟนิเกตนะคะ
หัว
ที่เป็นหัวเหมือน
ที่ใช้หมดแล้วเหรอ ไม่มีให้ดู
หมด ไม่มีแล้วจ้ะ
แทนมะละกอได้นะ เก็บได้นานด้วย
ใช่
ไม่ขมไม่อะไร
ถูกต้อง
มะละกอถ้าเก็บนานมันขมนะ
แล้วมัน
ตู้เย็นอะบางอันมันขึ้นราด้วยนะมะละกอ
ใช่
มันเป็นอะไรนะ เป็นแบบ เหมือนมันเป็นเม็ดอะ
เป็นดวง
เป็นดวง มันก็จะขม
ใช่
แต่หนูเก็บได้เป็นเดือนเดือน 2 เดือน เอามาตำอร่อย
ลองทำดูนะคะเพราะว่ายังไม่เคยเห็นใครทำเมนูนี้เลย ไอเห็ดไอริมซอฟ ถ้าใครเก็บเป็นไปเก็บมาทำกินดูอะ แซ่บ เพราะเห็ดตัวนี้มันสิบ่มีเมือกจ้ะ
มันดอกใหญ่ไหมพี่สุ
พี่บอกให้นะดอกตูมกินไม่อร่อยเท่าดอกบาน
ดอกบานใช่ไหม
ใช่ เพราะ ดอกบานอ่ะ มันจะเหมือนมันสิคือกับไอ้พวกเนื้องัวเขากิน ว่าไงมันไอ้ไก่หยาบอ่ะ
อืม
แล้วมันสิยำดังกบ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 มันสิแซ่บ
อืม
จ้ะ
ไม่ก่อนไม่เคยเห็น
เห็นแต่พวกเธอไม่ แบบอาจจะบ่สนใจมันไง
อืม
คิดว่าเวลาไปเก็บทีไรก็ จะเอาแต่เห็ดเหลือง
อืม
ทักคันทะเลนอย่างสิแล้วก็เห็ดไอ้พวก
อืม
ไอ้เห็ดยังก็เห็ดไอ้เห็ดหวาน
แต่ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ดที่พี่พูดนะที่ว่าเห็ดแดงอะไรขอปวด
เนี่ย
แล้วคนละเห็ด แต่ว่าก็อันตรายอยู่ เราต้องเก็บเห็ดที่เรารู้เนาะ
อืม
อืมเราถึงไม่รู้จักไง
ก็ไอ้นี่พี่นั่นแล้วไง
อืม
พี่รู้แล้ว
อืม
แล้วเก็บเป็น
อืม
แล้วตัวเนี้ย ส่วนมากถ้าออก มันจะออกเป็นกลุ่ม
อืม
มันจะไม่ค่อย แต่ถามว่า โดดๆอยู่ไหมก็มีแต่ถ้ามันจูม
อืม
สำหรับพี่นะ พี่ยังไม่เซียนเท่าไหร่
อืม
ออกใหม่ๆอ่ะถ้ามันเห็นอยู่อันเดียวอ่ะพี่จะไม่ค่อยเอา
ใช่ไหม มันมีเห็ดที่คล้ายมันไหม
มี
โอ้มันก็เก็บยากนะ
แต่ถ้ามันบานแล้วอ่ะจะไม่ค่อยมีเห็ดคล้ายมัน
ใช่ไหม
เพราะมันออกมาแล้วมันจะเหมือนมีวงแหวนของมันอ่ะ
อืม
อยู่ตรงลำต้นอ่ะต่อ
อ๋อ
จ้ะ มันจะมีคือจังแหวนมันสวมแหวนอยู่น่ะ
อืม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 
อยู่ตรงช่วงระหว่างดอกอยู่อย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่ถึงได้บอกไงถ้ามันจูมอยู่อ่ะ
อืม
แต่ถ้ามันออกมาเป็นกลุ่มอ่ะพี่รู้
อืม
ไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่โดดๆดอกเดียวจะไม่เอาเพราะว่ากลัวเพราะเรายังไม่เห็น
อืม ต้องระวังอืม
ที่มันใหญ่ขึ้นมากไง
อืม
เพราะเราก็ไม่ถึงกับเซียนอะไรขนาดนั้น
อันนี้ใช่ไหมไอริมซบใช่ไหมเนี่ยที่ต่อตัวอร่อยอร่อย
ใช่ใช่ ก็ถึงได้บอกกับตองไงว่า
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อย
อืม
ยำดังกุ๊บกุ๊บกุ๊บดีวะ
อืมอืม
เออ
อร่อย
ถ้ามันแก่กว่านี้ยิ่งจะแห้งสี
ใช่ไหม
แห้งสีอันนั้นดี
อืม
เนี่ยไอดอกอ่อนมันเนี่ย
อืม
พี่ว่ามันไม่อร่อยเท่า ดอกแก่
อืม
แต่ถ้าแก่มากไป มันก็เหมือนเห็ดหวานเราเห็ดผึ้งหวาน
อืม
มันก็ไม่นั่น แต่เห็ดตัวเนี้ยพี่ชอบเพราะมันพี่ไม่ชอบเมือก
อืม
มันไม่มีเมือก
อืม
เนี่ยอย่างถ้าเป็นเห็ดผึ้งหวานถ้าเรามาผัดมันจะเป็นเมือกนะ
อืมใช่
มันจะเหมาะได้กับแกงอย่างเดียวเห็ดผึ้งหวานอ่ะ
อืมอืม
แต่อันนี้เราทำได้ทุกอย่าง
อืม
ผัดแทนผักได้เลยไง
อืม แต่ว่าไปแล้วมันเหมือนเห็ดฟางบ้านเราเนาะ
หอม อร่อยค่ะเห็นไหม โชว์กัน เหลือแค่นี้ หมดแล้ว ถ้างั้นก็เราก็ พอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะคลิปนี้ ไว้คลิปหน้ามีอะไรก็จะเรียกกันมากินอีกนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ หลายคลิปแล้วค่ะไม่เคยได้พูดเลยคำนี้ แต่คลิปนี้ขอพูดหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ รักกันก็อย่าทิ้งกันนะคะ ช่วยดูแลกันด้วยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ